Muay Thai Super Champ ครับ ไปกันที่ลุมพินีบ้างครับนี่คือนักสู้จากยุโรปครับ ประเทศฮังการีครับซึ่งอยู่ในตอนกลางของยุโรปนี่แหละครับ แพทริกซาน่าครับ จอมฝีมือเลยนะครับคนนี้อาวุธจุกจิกหลากหลายครับ แล้วเป็นประเภททักษะสูงครับ ไอ คิว นี่เป็นเยี่ยมเลยครับ
มาถึงนักมวยไทยครับดีกรีเขานี่ก็อดีตแชมป์มวยรอบครับ หลายคนนี่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ นี่คือหยกเพชรขนมจีนหม้อเพลงวิภาหกสิบ
เดิมนี่แกหยกเพชรเพชรเกษมใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้สมัยนั้นนี่ถือว่าฮอตฮิตมากครับมวยสดจริงๆ
เข่านี่ถือว่า เป็นมวยเข่าต้นๆเลยไหมครับ
ก็หายไปพักหนึ่งเลยครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้อมูลทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์อายุหยกเพชรยี่สิบเก้าแต่แพทริกเนี่ยน่าจะยี่สิบต้นๆกราฟิกน่าจะขึ้นมาผิดนะครับประมาณยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสามได้นะครับ เพราะแกก็ต่อยในรายการซูเปอร์แชมป์นี่อยู่บ่อยครั้ง คือประสบการณ์เนี่ยหยกเพชรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็น่าจะเกินร้อยครับ จากอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
แม้แต่แพทริกซาน่าก็อย่างที่บอกไปเลยครับเรื่องอาวุธจุกจิกนี่ก็ถือว่าพอตัวเลยครับ
ครับ
วันนี้มาเจอกับของจริงอย่างหยกเพชรครับผ่านได้ก็ถือว่าสอบผ่านครับพาสไปอีกชั้นหนึ่ง
แต่ ใช่ครับแต่อย่างหนึ่งเนี่ยคือหยกเพชรเนี่ยแกเรื้อเวทีไปนานนะครับมันจะมีผลหรือเปล่าครับ
โอ้โหสังเกตนะแกมีไปสักที่ข้อศอกมาด้วยครับหยกเพชร
<laughs> โอ้แต่แพทริกทาน่านี่ก็บ่งบอกเลยครับรอยสักนี่ น่าจะไม่ได้สักจากยุโรปแน่ๆครับ
ไทยแท้แน่นอนครับ
<laughs> ปัจจุบันนี้ก็โอ้โหปักหลักอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับ
โอ้ถือว่าเป็นเมืองมวยเมืองนะครับภูเก็ตนักมวยดังๆนี่เดินสวนกันนี่เดินชนกันหัวไหล่เคล็ดเลยครับโอ้โหมีศอกมาแล้วครับ
โอ้ นั่นแล้วอย่างที่บอกแกเป็นมวยอาวุธจุกจิกนะครับแพทริกมาเรื่อยๆครับแต่หยกเพชรเนี่ยต้องระวังเลยครับ
การเลื้อเวทีไปนานเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาครับแต่ว่าตอนนี้อาศัยเหลี่ยมมวยครับ
เมื่อสักครู่ก็โชว์แล้วครับความเก่าครับกวาดลงไปครับ
โอ้โห
นี่ครับ แอบบอก พี่ลายน้อยก็จริงแต่ยังมีอยู่ครับ นี่โอ้โหแอบจะเดินเข้าไปหักศอกเขาครับ
อาจจะมีเขินเล็กๆครับ แม่ดีกรีระดับแชมป์มาโดนแบบนี้ ก็ต้องให้เวลานิดหน่อยครับ ให้เส้นนี่มันคลายสักนิดนึงโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับแพทริกนี่ใส่เอาใส่เอา
คือดูแพทริกเนี่ยแกต่อยแบบมั่นใจเลยนะแบบเชิงห้าวด้วยนะครับ เนี่ยเรียนอะไรมาก็จะใช้ให้หมดนะครับ อืม
แข้งซ้ายมายังติดบังครับ
อืมก็ ดูคือคือมันไม่ได้หนักแบบประประประเภทโป้งเดียวจอดนะแพทริก แต่เป็นพวกแบบสะสมไปเรื่อยๆครับ
แต่กับการต่อยสามยกเลยครับหยกเพชรอาจจะต้องปรับสไตล์เลยครับเพราะว่าแน่นอนว่าเขาคุ้นเคยกับการต่อยห้ายกมามาก
อืม
จากเครื่องร้อนช้าอาจจะต้องเร่งกันสักนิดหนึ่งโอ้โหแค่ขวาดีครับ โอ้แต่แพทริกนี่ก็เต็มใจเดินมารับครับมีถีบเข้าหน้าอีก
อ่า คือความเร็วเนี่ยตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าแพทริกเนี่ยเร็วกว่านะครับ
อืมไต่ขวาโอ้โหเล่นก้านคอ
โอ้ย คือเนี่ยครับหยกเพชรรอจังหวะแบบเนื้อเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับขณะที่แพทริกเนี่ยมาแบบถี่ๆครับ
มาวงในกันมาครับมีหมัดอัปเปอร์คัตครับแพทริก ถีบขวา แหมมวยสนุกกองเชียร์ก็มันเลยครับแข้งขวาเต็มๆ
อื ม อืมมีหักศอกขวาสวนเหมือนกันนะ
โอ้ยมีดึงครับพี่รันม้วนแผ่นดิน
โอ้
โอ้เรียนมาเยอะก็ต้องใช้หน่อยครับ โอ้มีดีมาโชว์เลยครับวันนี้ครับแพทริกซาน่าครับหมดยกซะก่อน
ยกแรกนี่ก็ถือว่าดีคนละแบบครับเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับนี่เป็นจังหวะกวาดของ หยกเพชรครับ เนี่ยครับกาจะเดินมาหักศอกครับแพทริกรู้ทันครับ
กวาดคืนเลยครับ
เป็นกวาดหน้าสิครับ โอ้โหจังหวะนี้โดนปลายเท้านะครับ
แต่ก็พยักหน้ารับครับว่าพลาดแต่นี้ครับพีรันม้วนแผ่นดินครับ
ยกที่สองครับความหลากหลายเนี่ยอยู่ที่แพทริกซาน่านะครับแต่ความหนักแน่นเนี่ยครับอยู่ที่หยกเพชรครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูครับยกนี้ครับหยกเพชรจะมีอะไรมาแผลงฤทธิ์ โอ้เดินหน้าเหมือนเดิมครับแพทริกซาน่ามีศอกมาครับ อืมโดนกวาดล้มอีกแล้ว
อืม โอ้แข้งขาดู เปรี้ยๆไปนะครับหยกเพชร
หายไปนานเลยครับ บางทีนี่โอ้โหสนิมมันจับ
เนี่ยแพทริกมานี่ทีหนึ่งเนี่ยมาแข้งมาหมัดโอ้กระโดดเข่าลอยสวยครับ
เคลื่อนไหวตลอดเวลาครับแพทริกซาน่า
โอ้ขวามาขวาคืนอืมจะหักศอกเอ้าไม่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 ดีไม่ดีครับแพทริก
กรรมการต้องเตือนครับไม่น่ารักครับ
โอ้ขอโทษหยกเพชรเลยครับ หัก
โอ้ยมีศอก
อ่ามีต่อยขวาไม่โดนแล้วก็ยังมีสะบัดกลับอีกครับแพทริก แข้งขวาสวยครับหยกเพชรจับมาจะตีได้ไหม
เริ่มจะเน้นเกมวงในเลยครับหยกเพชร แต่ว่ายังจับไม่อยู่
มีศอกสู้ด้วยนะครับ กดคอรัดแบบนี้ครับมีโอกาสได้ตีแล้วอืมแพทริกแกก็สู้แล้วก็อืมเหวี่ยงลงไปครับ
โอ้ไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับแพทริกครับ อาจจะดื้อหน่อย เพราะฉะนั้นต้องนวดอีกนิดนึงครับแข้งขวาหลุดไปครับหยกเพชร แลกกันคนละที แข้งขวามาครับ แต่ว่าโดนหมัดขวาต่อยสวนเจอศอกขวา
โอ้โห อ้าวมีศอกโอ้โห
โอ้วงในแกก็สู้สะบัดครับแพทริกครับจับได้ที่ตีครับไม่ต้องแต่งตัวนาน หยกเพชรอาจจะแต่งตัวช้าไปนิดนึง โอ้โหมีศอกขวาครับต้องระวังเลยครับหยกเพชร ทะเลทะล่าเข้าไป
โอ้เอ้าจะตีเขาจะโดนเหวี่ยงครับ กระตุกนะครับเหลี่ยมดีอ้าวมีงัดศอกสู้ครับแพทริก เตะซ้ายแล้วก็พับคาไว้ครับ
โอ้หยกเพชรถ้าเรี่ยวแรงไม่ดีนี่น่ากลัวเลยครับ แพทริกนี่ยังคงเส้นคงวาเกี่ยวไว้
เอาเตะ เอ๊แต่มันไม่โดนเนี่ยไปติดท่อนแขนครับศอกกลับหรือว่าหิรันม้วนแผ่นดินของแพทริกซาน่า แข้งขวาดีโอ้โหหักงวงอายาราครับเอ
โอ้โหวันนี้มีอะไรเก็บมาโชว์หมดเลยครับ
หาดูยากครับ อีกทีอ้าวอืมจะคว้างจากนารายเจอหมัดของหยกเพชรเลยครับ เตะอึ้งเจอเตะซ้ายมาซ้ายคืนครับหมดยกที่สองคือยกที่สองเนี่ยเกมของหยกเพชรได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ก็ต้องเปิดเกมแบบนี้นะครับดูภาพช้านี่โยนเข่าลอยครับเต็มๆไปโชว์จังหวะสองรอตั้งรับนี่โอ้โหแพทริกซาน่าได้ใจครับ โอ้โหเนี่ยทะเลทะล่าเข้าไปเจอศอก
อืม แต่ตีคืนได้ครับนี่หวดแข้งขวาครับแล้วดูนี่ครับ ของหาดูยากครับหักงวงไอยาราครับ
หยกเพชรอาจจะงงเลยครับเจอหักงวงไอยรา
คือนักมวยไทยเขาไม่ค่อยใช้กันมันเสี่ยงครับ
ปกติก็แค่เกี่ยวนะครับ
ใช่ครับ คือมันมีโอกาสพลาดได้ครับว่าหน้ามันจะเปิดนะครับ อ่ะยกสามครับใครจะชนะเดี๋ยวก็รู้ครับ เอาอีกไหม <laughs>
เปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับแพทริกซาน่า หยกเพชรโอ้โหอาศัยลูกจังหวะครับเตะซ้ายโก่งมาตี ไม่มีสวนครับแพทริกซาน่ายังมีสวนอยู่ เบิ้ลแข้งไปครับหมัดมาอีกครับหยกเพชรว่ายังไงครับคล้องมาตี รัดมาบิด
โอ
ตัวเองเสียห้ลักล้มลงไปก่อนครับ
คือจะกระตุกเขาแต่ตัวเองก็เสียหลักไปด้วยครับ อ่ะโยกอาดอาดเข้ามาครับไปที่ไหนหวดแข้งขวาหยกเพชรก็เตะขวาคืนครับ คือแกจะหักศอกดื้อๆหยกเพชรก็เห็นนะครับ
วงในยังตีไม่ได้ครับ
อืมแข้งขวาครับดีครับหยกเพชร พอเข้าว่ากระตุกมาตีอีกทีโอ้จังหวะนี้สวยครับ
โอ้เริ่มจะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเลยครับหยกเพชรครับ เดินทื่อๆมาอย่างนี้หยกเพชรเห็นหมดแล้วครับ ขวามาต
ตีอีกีแล้วนะนะครับ ตีได้ไหมครับหยกเพชรอืม
โอ้แต่แกก็ตื้อจริงๆครับแพทริก ไม่มียอมง่ายๆเดินยกกาสูงๆครับ ถีบหน้ามาเจอแข้งขวาหยกเพชรครับ
โอ้ยกนี้นี่ดูแพทริกดูคือเดินบูก็เดินบุกก็จริงแต่เหมือนจังหวะของอาวุธเนี่ยเป็นรองของหยกเพชรอยู่นะเนี่ยแม่จะดันครับ ยังไม่ได้ครับ
ทีมงานก็โบกให้เดินเลยครับหยกเพชร โอ้โหพลิกกลับมาลูกนี้สวยครับเจอศอกของแพทริก
อ่าได้เข่าอีกสองทีตีหน้าขา อ่ะกรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนครับ โอ้แพทริกนี่แกไม่สนแล้วสับเข้าใส่เลยครับเจอแข้งขวาอีกแล้ว คืออาวุธแกเนี่ยมันดูจุกจิกแต่มันมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ลูกแข็งแรงนี่ถือว่าได้เลยนะครับแพทริกครับแต่ว่าโอ้โหลูกชัดเจนจัดแจ้ต้องแบบนี้ครับ หยกเพชรนี้รู้เหลี่ยมรู้มุมครับตียังไงให้กรรมการเห็นตียังไงให้ได้คะแนน
โอ้แต่ดูเหมือนหมดหรือเปล่าครับหยกเพชร <laughs> ดูเป่าปากเหมือนกันนะ หายใจทางปากแล้วล่ะครับ แพทริกก็ยังเดินเข้าหาครับเอารัดในตีกันคนละที
อือหือ
เนี่ยครับคือคืออย่างที่บอกตอนแรกจังหวะจ่าจ้างเนี่ยหยกเพชรทำได้ดีนะครับ อ่ะเอาอะไรแพทริก
อ๋อยังไง โอ้โหเวียนมากลับหลังครับ
โดนเชือกเต็มเต็มเลย <laughs> ครบสามยกครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะจบแบบไหนกรรมการชอบยังไงดูภาพช้าก่อนครับ
โอ้โหนี่ตียัดไส้เต็มๆครับแล้วจะงัดศอก ขยับมาครับเจอแข้งขวาหยกเพชรครับ
จิ้มขวาเจอเข่าสวนทีเดียวจึกเลยครับ
ดักแบบเนื้อๆเลยครับ
นี่ครับจับแล้วก็หวดขวาคืน แข้ง ขวาครับ
And after three rounds of action here
เนี่ยศอก เข้าไปที่ซอกคอนะครับ
in fight number five, we have our winner.
แพทริก
Ladies and gentlemen, please give it up for the winner from the red corner, Thailand.
โอ้แล้วก็เป็นหยกเพชรขนมจีนหม้อเพลงวิภาครับชนะคะแนนไปครับ
ยินดีด้วยนะครับผมกับผู้ชนะของคู่ห้าวันนี้